สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมุดสู่ทุกคนนะตอนนี้บา่าวสกุลกำลังเสด็จเดินทางเมื่อพี่น้องบา่าวสกุลอยู่รักเจ็ดเด้อพี่น้องตอนนี้เน,นาะนั่งกี่ต้องคอยรักเจ็ดพี่น้องพอขพว่าบ่าวสกุลเมื่อเมื่อเวทตลาดราวดาวเรืองหรือว่าดาวเดืองตลาดดาวเรือง,องมีขี่ลงไปขี่หนีบอมีมอยังไงเลยเพี่น้องพระว่า คลิปน <Bye. S 1> ี Mach ้บาทุกคนชิมาไทยบรรยากาศใหเบิงแล้วเพียงเนาะบรรยากาศอยู่ปากเซเดีว่าอยู่นครปากเซพี่น้องเราทุกคนชิมไทยเป็นนยาได้ยาเลยเนาะมีอาเบื่อันเ่อกันไม่ยากพียงเนาะเบินิ่ยากเอพี่น้อที่สัันนักคนทีเขาเบิรนเนาะรามาเ่อยพี่น้อตอนนี้เาก็ดงคอยพี่น้องไม่ปิดคอยเนาะ เหล้พี่น้องทางอยู่ในปากเีลักษณะนี่เนาะันหัวเมืองนล่พี่น้องอยู่บ้านปากนี้ตอนนี้ตัดปามาสวนปองเรียปากขับเลยปากขับตัวปากคาปากาคู่บเดียวสายาดีวคูดีวไปอไปตลาดดาวเรื่องพี่น้องนี่ ตัวนี้เมือเรามาที่ังวเกตเราถาเกิดสะดวกสบายดีเนาะฝนตกกับบรรยากาศดีๆพี่เ้างตอนเสาร์เนาะหาหมู่งแิมมัก็บเข้าไปเนาะบเข้าไปเดียววางนาเดียวังเบะเข้าไปเบกเข้าไปเอ้มีอายกวปปั๊ขอเงินเข้าตลาดเนี่ยเขินามกก็เโอ้ขอเข้าไปบ่รายบ่นะบ่ได้บ่รด้ สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องรถสชูยุ่นเนาะมิน้ว่าทุกคนเนาะเปิดคกีบจุดตลาดได้เรื่องพี่น้องแตซวน์้าวพี่น้องตลาดเ้าเนาะมาสกุนมาพี่น้องขึ้นมาดิบคือว่าทุกคนบ่าวที่น้องมาเตยบ้านกับทีมงานนายน้องเนาะตอนมาทุกคนจะเดินทางกลับพี่น้องมาทุกคนจะมาสื่อสีหมูให้ร้านพี่น้องสีหมูให้่งแซนโดอหนึ่งเนาะเปินมาสีหมูสามสันของี่น้องเล็บลูอะไรเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเนาะไป ท่านจีบนะนอนอนเพื่อนกับวกินนะมันต้องจีนหนามันจีบจีหนามันเอาก็ะดิซื้อเพื่อ้อมปอกห้อมตัวเพื่เหตุอะไรเด็กกินเนี่ยจากอยู่เพื่อนไ่้พี่น้องแม่เป็นสร้างเพื่อ้อมเนาะเดี๋ยวพี่น้องพ่อแม่ตลาดเราเรื่องเนาะมีงบอยู่สองแสนกี่พี่น้องมันนี่สร้างงบสองแสนเนาะเบุตโตเลยซ้ำเยอะซ้ำพี่น้องก็ยังมีกระดิ่งซันกับทีมงานไอ้พีน้องเพื่อนบ้านเป็นสิเปิดชุดใหม่ก็เลยปูก็เลยเปิดซร้าพี่น้องตัวกันเนาะ ประมาณคี่นาเพื่น่ะนี่พี่เนาะบรรยากาศย่ตลาดหน้าเรื่องเนาะเาสีฟ้าสีฟ้าของเมื่อฟ้าเมื่อลำหน้าเนาะได้บรรยากาศในเมืองพี่น้องโอ้ตุลา่ะตัสลัด

คนไนะด้ีนพีนัเนาะเยีวยวว่าสื่อฝ่าออกเมื่อนะเมื่อรำหน้าอยาไรเอาใชนม,มคือบ่มี่เนี่ยดี้อยากได้ปะ Vô nhiên rồi, nhiên rồi, nhiên đó. như, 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 như. thế này nè, mẹ? thế này nước rồi đấy có trăm sao có khương lỗ đội đường xì xì phản mà cửa ừ. Ừ. mặt lỗ rồi bây giờ อเ,เอาสวเอม่พอ่้นเนี่ยเขาเลยหาพัานเ้อะสื่อพักไปพันเนีน่ยนะเอาไพ่พอมปนเน,นี่ยเขาเียหาพัน ลสลัดเอยแหงดิเอาอน่นมาเลในฟองคอมไปกินัไบ้าากันะเอาเอาหาอ

พี่น้องบรรยากาดนะฮัสซี่บอกไปซื <único Liberty Overwatch> ้ออยู่นอกรวมพี่น้องกลับไปไหนมันมันอัพไลน์นะโม่คอยเห็นปลานเสียงเนาะเห็นตาผัวฝากผัวไงได้แต่สา่พี่น้องเนี่ยเดี๋ยวไปซื้อสินมูอยู่นอกระมาไทยบรรยากาดในเบิรงกิน บ้าทายบารรยากาศในเบิงองซีซีนะเพียงเนาะเพราะว่า,บางบหนอ่อยฝรังกินสมบูา ปลาคอพี่หน่องมัรตัวใหญ่ลนะส้นปลาคอส้นกบส้นหอยบบโน่นจะไหนกบโน่นเ็นซนหา้แลลนยนี่แหละพี่น้ง บร่ากาอยี่ตลาดนะ้นนเอเตาค่ะเนื้อสื่อของหน้าไปเซตับฉ่มทำเซลสื่อไปเซตุนะก็มหาหน่อยแต่ว่าสื่อเราพี่เราเอาักสลัดดีก่าักสลัดขายยังไงนี่ตอนนี้ก็ซื้อเ,นะเรพื่เนาะออกมาจากตลาดเลยนะเนาะเดี๋ยวออกไปสื่อสีมูยู่ทางออกเพราะว่า่า,าสกมันจะขับไปไดนไรมันแออัดไรเนาะ xịn mũ hãy thay tán, tấn xăng xịn mũ thái thay Em đưa mô trái pha cảm ơn kén xịn để phuộc tý nấm mặn ซนะ่จไนี่หม้อนอกนีโล่หนึ่งหาีฟีฟมัเนี่ยเ่เออเอสามโล่าเนื่โล่หนอาโลหนึเอเอาตัวงามนลยนะบัดพวกนี่เดแบบมันตีน้ำมันแต่ว่าตัวนี้

นี่แหละพี่น้องถ้าบอ,อกว่าสื่อสีอยู่ทางเมนะื่อเนาะนี่ช่วอนเบื้องนี่ไม่เป็นตลาดแรกต,ตลาดเบื้องหรือตลาดเสาพอดีเก่าชิมาพอดีเก่าชิมาพา่เดี๋ยวจ่ายเงินเป็นก่อนนะนี่พี่น้องพอดีเบิร์ตน้องงับเดี๋ยวเดินทางกลับกันเนาะนี่ตอนนี้ก็ติดแพร่แดงนี่พี่น้อง อยู่ฝั่งลาวมีไฟแดงเน,น้องนะี่ดาวเนาะอยู่ต่างประเดชจึงมองในมีมี่มบอกมาสักคนในเนื้อสี่นาวถักโป๊กโข่อยนาะอยู่แตงฝั่งไทยฝั่งยังเนาะอยู่ฝั่งไทยกับมี่มาเป็น้องไฟแดงกัณฑ์ภูไลบามีกับมิมาบอกมาสักคนในเน้อเกียรติันพิชิ่งที่ขาดบ่ได้พี่น้องกันมาสักคนมาปากซี่เนาะ ต้องในซื่อนี่้งสื่อสาะเป้่าเยอะหอดหารสาะเป้่าจะให้เปิ่างานทำมากมากเลยสระเปล่าสระเปล่าก็เก็บเราจะดูือเก็บแต่ว่าอยากจะไเป็นยัง้หลังได้ก่อนรถตมันจะตอกเป็นบ้านเนาะพี่แม่บอกนาว่ามีตัวใหม่ระยะเจ่อเยียวาสลีสลีตรวจ่างารเนี่ยเหรยเนาะมาได้ที่นี่ นีพี่ดองตันนี้กัมาฮอดอาารสลับเปล่านะซุกแต่วั่ได้สรัเป้านะปเป่ายางเต้นดูสรับเป้าเนี่ยพี่ดองหมอสระเป้าหมอใหญ่เป็นใหญ่ อาสลับเปล่าเนี่ยนี่ค่ะเพื่อนเกิดก้นนายนะ้องเผจีปาร์ต้ได้พี่เนอะเห็นหมอตัวนีสลับเปล่าก่อนน่ะหาพัดหยิบหยิบดักสี่ก่อนก็ต้องไอนะ้เนอะเป็นตัวก่อน กอนอาพันต์หบอะ่ะเออเนี่ยสี่กอนเฮ้ยเดี๋ยวนอาพันเอาสามสิบพันลเลยเลเดียวบอกรอไปหาับ มนีรังไพ่จะเลิกน้องหเนาะแสดมมากวะแสนงมเเดี๋ยวปาสกจรุ่มยัางเออมันเป็นเออเมปลาเปนเป็นรเจุ้ปลานไปเนคเ้า่ยาเนะเดี๋ยวปาสกปรจ่ายเงินไปก่อนเืีองพอดีสามที่ฟั้นกีบพุลั3สามก่อนก็ไปเ้นหนองนี่พป่น้องทัวถามเนาะ ชื้อซื้อแม่งก็เป็นคำคล้องอะไรปีน้องคำคล้องตัววาับไปนะพูดเรื่องพูดทองแก้มกองของตัวอย่างติดตวน่อยกันเดวไปเสิทีบ้นเดียวกั สี่หัวยี่ยังไล่เรือยพี่น้องเรือยกินพี่ตาจะว่าไทยบรรยากาศตลาดขเขาไปซื้อเครื่องซื้อของเนาะ่ทยบรรยากาศที่นี่เมืองปากซีพี่น้องเรื่อยมาในค้อนนักอปากซีเนาะจัดจีก้อนเท่าไหรเอาสองก้อนแมน ทีปาร์ตี้พี่นอ้องเป็นอาหารหนั่นนะน้อาอ่านเสาของปากซี่เลยพี่นอ้องเพราะว่าข้าวผ่าไปเบียดไปงานเนาะพวกเครื่องใส่นั่นคือหม,ยอะะมยอะะูยอนะจ๊ะเออหมูย้อนนะจ๊ะยอหลือกับฟัวกรามเนี่หมดแซงหมดพุ่งนะจ๊ะนี่หมูหมูขวัวหมูยงะะังอีก เป็นอะไรเป็นอะไรป,ปีงไผ่เนี่ยปปีไผ่มันเป็นอาหารเอยบอเอซ้ำหนึงอเอาซ้ำพอดีแสบพ้องจานนะขาประจำแล้วนี่มันว่าสื่อของเราเต่หึงนอยไ้าประจำายู <c oughs> อ้อยู่น้องเดี๋ยฉันมาแบบนี้ก็เลยสื่อมมใหาร้านแห่งนึงขายก้อนห้าันเนาะ เมื่กี้ก่อนจะไปข้าวกินส่วนก่อนหาพันกินน้ำหนักาาบัาน,นี้คืนที่เป็นชิปหาผ่านอนะไรเปลอาเงินบาทเป็นเยอะกับปลาเขาใส่ตะฟองไทยยังนะมีอะไรค้าจะก่อนน่ะ

ัดนะฮันซินมาพุ่งวะมาพุ่งลองมันจังกรอบนะเนาเะเดี๋ยวเนาะเดี๋ยไปพอกันทางเมื่อมันเนี่ยมาุ้ดท่ายอย่งนะังเนาะมังยาก,กับสิงซัสผ่าไปหอดเทื่อนเลยไป 30, เราะสามสิบพันกนีบนะจะจ่ายเงินกัน่ เอซีขนมเนาะไม่ไต่ตะหูุท้องเท่าไรตตหูนท้องเท่าไหร่ท้งเท่าไหร่เอาอ้อคง้งนคงเหรพอดีาพเนานะอนพอดีเิกาดีนีะ ือทางน่ะงบัดจอดรถนะไปเอ,อ้ยพอกันอีพี่อานมือนกัพี่นอ่องนี่พี่นอ่องตอนนี้มาสกนกับม่หอดพี่อ่านเลเนาะร้านบ่อรยูสามพี่นอ่อผอร,ร้านเมื่อหน้าเนาะเมื่อหน้าหาหนาหม่ก็มาบ่าวเมื่อไรง้ออนะไรคล้วพี่นอ้อต้องกินกับอะไรหายวะนี่ Tay vẫn cho mà nữa Đi vứt đai nó Vâng mà nhu Xong sẽ ăn bài nào Bẻ heo cả mắc kinh như nào bạn thì Cho nên khác nó cái nó Bẻ thì ai với nó mà đi Xì tô Nó mình sẽ lắm. ักกับเงินเสน้นไหนฉีดมุ้งฟางโล่นึงยกถ่งตี่นมาใหมร้านปิงน,นี่พี่เนาะตัดฝากมาอยู่ไหนอย,ยู่หน้าเนะาะหลังจากมาต,ตลาดดาวเฮืองอยู่ปากซีพี่น้องเอาวัตถีจบขีดเอาสื่อขนมมาให้ร้านหานั่งกะนมาเห็นเพ,พิ่นเพียงเนาะเพิ่นเมื่อหน้าก็ไม่ง่ายเพิ่นก็าบาเพ่่นาม กะด้วยบาสกุลกะเลย,น,เลยนอนพักผ่อนตอนเสารนะ์เนาะตัดผ่ามาตอนแดงพีนะ่เนาะบาสกุลมาดำหน้าพี่น้องค้นวันศุกร์เรามื่อาบันติดเนาะมันก็มีหนามีไรคือบาสกุลต้องขี่ไปนะพี่น้องกาห้าก็โลกเอาอยู่นะี่กาดำกับอายเพิ่นมือนีไอายเพิ่นโวกกาอยู่แบบสองคนดำนี่นะพี่น้องหายปักไงไมนะันเนาะเจ็บเบิดแน่ยข้อเขินมื่อหนึ่กนง,งกาเบิด มาดีดิวมาเบิ่งพี่เนาะเจ้าหน่อยว่าจะถ่ายการให้ดำให้ดำน้าไอ้เบิ่งเนาะมันคือถ่ายลงไปกับมีคนเบิ่งพี่น้องวาสุกคนกับเลตัสมาเบิ่งหน่อยหนึ่งเนาะมาแจ้งว่าวาสุคนไฮดําหน้าพี่เนาะถี่ยังให้นี้กับไฮนี้เด็กห้นี้เด็กห้นี้ไฮใหญ่ๆไอ้เนาะซำเริญบานพี่น้องให้น้าเลยประมาณอยู่สองทิศถองใากินเสร็แล้วเนาะ ขันกะพ่อเพียงกะทีเดียวไหวอีกหรอพี่น้อ, <g ül> s> <S องดันบนก <g ül s> ินีฮาจอดตากเลยอ่ะแต่พี่น้องสองห้เนาะห้ยก็ใหญ่เนาะปวงที่พี่เอาะอ้าะเพียงเนาะสำหรับคลิปนี้กับพ่อเพียงร้ายพี่น้องที่ว่าสักคนถ่ายหลอดตลาดเล่าเรื่องป,ปากเซ่แล้วก็ถ่ายวิวบรรยากาศก่อนเดินทางอยู่ในตัวเมืองปากเซ่เนาะ เป็นระยะระยะพี่น้องสื่อของกินของอยากมาเลื่อมนมาซ่านนะพี่น้องขอการีพี่หนาเนาะมาสักเบาเบาส,สักคนจิยอีจยังเนาะบ๊ายบายก,บาก,ก,ก,าาบกับพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนที่เข่ามาเบิ่งกับเป็นกำลังใจให้มาสักคนเลยเด้อพี่น้องที่พอยากสับปอดมาสักคนเนาะจากคนรำไพ่รำหน้าหรือว่าขากินหนามกินหน้แเปรบสองแปบรบสี่เนาะกับกดซุปเปอร์แตงมาเด้อพี่น้องขอการีพี่หนาเนาะบ๊ายบายขอบคุณขอบใจที่เข่ามาเบิ่งเนาะ นียังสองหายโอ้หายหมดไงมันมีอยู่หาร้อยหมัดสำเรินบานแค่นี้เนี่ยโอ้ยแม่